วัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม GJP40 นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน กู้คืนรหัส Free Fire จากคลิปที่แล้วครับ ก็คือขั้นตอนแรก ที่โดน แฮกหรือหลังแฮกนั่นเองครับ ก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือ หลังจากทำตามคลิปที่แล้วแล้ว 1-2 วันทาง การีน่าฟีฟาย จะส่ง Gmail เข้ามาในเมลที่เรา แจ้งเรื่องไปนะครับ หรือว่าใครไม่เข้าใจหรือว่าคนที่เข้ามาดูใหม่ ก็กลับไปดู คลิปแรกก่อนนะครับ คลิปแรกคือการกู้คืนรหัส Free Fire นะครับ ก็คือกด ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ ขั้นตอนถัดมาก็จะทางการีน่าฟีฟายก็จะส่ง ไม่สิทางการีน่าก็จะส่งข้อความมาครับ ก็คือ แจ้งสถานะครับ ไม่ต้องสนใจไอ้ Ticker ID ครับ เป็นการ ID แจ้งสถานะเฉยๆผู้ใช้งาน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คือ เจ้าหน้าที่แจ้งมาที่เรานะครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำการ updating รายการของท่าน สามารถตรวจสอบประวัติ แจ้งปัญหาหรือตอบกับทีมงานด้วย <coughs> หรือ ตอบกับทีมงานโดยคลิกที่นี่นะครับ แล้วตอบกับทีมงานภายใน 3 วัน พยายามตอบกับทีมงานภายใน 3 วันนะครับ เพื่อป้องกันการปิดการแจ้งเรื่อง ระบบอัตโนมัตินะครับ เราอ่านปุ๊บเราตอบเลยครับ เราต้องการตอบแบบไหน เรายังไง เขาให้ตอบรายละเอียดยังไงนะครับ แล้วก็ สำหรับปัญหาล็อกอินเข้าซ้อนนะครับ สาเหตุก็คือเนื่องจากระบบ พื้นฐานของอุปกรณ์โทรศัพท์มีการจดจำข้อมูล ID Password ไว้ ซึ่งหากคนที่แฮ็กเคยล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่เคยตั้งบนโทรศัพท์ จะมีการบันทึกข้อมูลไว้ครับ แล้วก็แนะนำคือ ทางการีน่าแนะนำให้ ล็อกอินซ้อนทับ ซ้อนผู้เล่นท่านนั้น หรือรอให้ตัวเกมมีการอัปเดต patch ใหม่ เพื่อให้ระบบบังคับการดีดตัวออกของระบบ นี่ก็คือ สมมติ ว่าคนที่แฮ็กเรามีการเล่นอยู่หรือว่าอะไรอยู่เกิดการทับใหม่เราก็ ล็อกอินเข้าไปใหม่เลยครับ ออกล็อกอินเข้าไปใหม่แล้วก็ รอการอัปเดต patch ใหม่ ระบบก็จะดีดตัว ของผู้เล่นที่แฮกเราออกไปเลยครับ เราก็เล่นได้ปกติแล้วครับ แล้วก็ ต่อมาก็ 1-3 วัน GM ทางการีน่าอาจจะส่ง ข้อความมานะครับว่า เรียน ผู้ใช้งานก็ เจ้าหน้าที่ทำการ ให้แล้วนะครับ เนื่องจากปัญหาท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงสถานะให้สำเร็จแล้ว ในกรณีผมนะผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือถ้าท่าน ทำเสร็จแล้วก็ จะได้มีหน้าตาแบบนี้ครับสำเร็จและ สำเร็จแล้วผู้ใช้งานเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการแล้ว ทำการตรวจสอบให้แล้วนะครับ ก็เนื่องจากปัญหาของท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงสถานะให้สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ ยกผมมีแค่ตัวอย่างแค่นี้ให้ดูนะครับก็ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ ก็แนะนำนะครับ อันนี้ก็คือ สำหรับ การโดนแฮ็กที่ยังอยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ ยังไม่ได้ ไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับ นี่ มาบอกแค่เรื่องโดนแฮ็ก ในเฟซ โดนแฮ็ก ในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับใครที่ชอบ นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขออภัยด้วยเสียงเลยครับ ไม่ค่อยสบายครับ เจ็บคอ สวัสดีครับ